พายแล้วครับพี่น้อง นิ่งแล้วครับ คำไหลยังหัวสายอยู่นะครับ
ใช่
ยังสายอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
ออกมาแล้ว
มาแล้วสามลำเที่ยวนี้ออกมาสามลำต้องมีหนึ่งลำที่ไปเล่นในรอบที่สองสองลำมันต้องอยู่ในรอบแก้ตัวดีดูที่ว่าคำไหลนางคำไหลจากสปป.ลาวล่องน้ำที่สี่ฝั่งนู้นสปป.ลาวจะพอขอไปไอ้โหแก้วป่าจากสปป.ลาวเหมือนกันว่าอันนี้เที่ยวนี้เป็นสปป.ลาวสองลำเรือไทยหนึ่งลำในนามของเทพศิริชัยนี่เรือเทพศิริชัยมีคำว่าไวๆอยู่ในวัดสิริพุทธารามล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองล่องน้ำไหนนี่ละเอาเทพศิริชัยจะทำได้ไอ้ไว้ตีคู่กี้จูจีมกับหงแก้วป่าจากสปป.ลาวพอไปพี่น้องชาวสปป.ลาวดูอยู่ดูว่าหงแก้วป่านั้นเปิดเขาเรียกว่าเปิดไปผายลอยอย่างเงี้ยเปิดในท้ายเปิดไปผายลอยแต่ว่าจะทำได้ไอ้แต่ว่าล่องน้ำที่สี่นางคำไหลลักษณะการพายดูว่าวิชานี้มาจากป่าหน่วยบางปะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าการลักษณะเปิดท้ายไปผายลอยแต่ว่าคงไม่มีใบพายล่วงเทพศิริชัยว่ายังไงเทพศิริชัยไวไววัดสิริพุทธารามดูที่ว่าแม่นางมาจากคู่นี้มาเชียร์แล้วกองเชียร์ของเทพศิริชัยจะมีกรีดมีการจากวัดสิริพุทธารามหรือไม่ตอนนี้ ลำปาแต่ว่านางคำไหลบอกว่าจะหนีได้หรือว่าตีคู่กี้กับเทพศิริชัยมาเลยนะจ้าจะบอกเฮ้ย
จะบอกให้ดูที่ว่าเทพศิริชัยวันนี้ใช้บริการใครแต่คนท้ายแล้วมันหน้าขาวแน่นอนครับต่างคนก็ต่างเปิดต่างคนต่างจำต่างคนต่างไฟแล้วหงแก้วมาดูที่ว่าหงแก้วจะทำได้หรือไม่นาพบกับนางคำไหลจากสปป.ลาวนางคำไหลอยู่ร่องน้ำนอกนางคำไหลอยู่ร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สี่ว่าแล้วหงแก้วป่าร่องน้ำตรงกลางครับร่องน้ำตรงกลางก็คือร่องน้ำที่สามในนามเทพศิริชัยบอกว่าวันนี้ใส่ไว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 แน่นอนครับเพราะว่าคนถือท้ายนั้นมันไหลผันหน้าขาวแน่นอนครับต่างคนก็ต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างพายว่าแล้วเทพศิริชัยจะพายแรงแสงหนีอยู่สปป.ลาวสปป.ลาวในนามนางคำไหลนางคำไหลกับหงแก้วป่าก็กอด จะกอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้ตอนนี้เรือเริ่มจะนำมาในนามเทพศิริชัยไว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 นั้นไวจริงๆครับว่าแล้วไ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 วพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
แสงได้แสงไปบอกว่าเฮ้ยไอ้เที่ยวนี้เทพสิริชัยเทพสิริชัยไหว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 จากวัดสิริพุทธารามบ้านท่าขวายบอกว่าตีก่อนแล้วเว้ยตีก่อนแล้วตีก่อนแล้วเว้ยเรือจากสปป.ลาวหงแก้วป่าจะทำได้หรือจะแซงได้แซงได้แซงได้ไม่ได้สปป.ลาวสองในนามของนางคำไหลกดใบพายกดใบพายกดใบพายใส่เสื้อสีน้ำเงินตีมาแล้ว
บีได้บีไปเรือจากสปป.ลาวทั้งสองลำในนามนางคำไหลนางคำไหลกับหงแก้วป่าหงแก้วป่ามาเจอเท พศิริชัยไหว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 โขดแปะอยู่หัวด้วยเว้ยต่างคนก็ต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปดูว่าเทพศิริชัยจะพายแรงแซงหนีได้หน่อยไว้เริ่มหนีแล้วเว้ยหงแก้วปากก็บอกว่าตามมาหงแก้วแปลกไปใครดีว่านางกำไรนางกำไรก็ไหลลื่นไหมสอบปเรานางกำไรนางกำไรเลิกจะตามมาแต่เทพศิริชัยไหวไหวนี่ไหวจริงๆครับว่าแล้วไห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 วยังพายแรงแซงนี่อยู่หงแก้วป่าหงแก้วป่าตามมาหงแก้วตาตามมาว่าแล้วนางกำไรนางกำไรจะไหลลื่นเลยไหมนางกำไรกอดเทพศิริชัยเลยเว้ยนางกำไรแล้วก็ กอดได้แซงได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้เทพศิริชัยมันจะ
้
ครับออกมาแล้วนะครับโดยท่านประธานชิดชัยวิพัฒนาพรนะครับพร้อมกับทีมงานเปาบุญจิ้นนครพนม เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่1ในเรือเทพศิริชัยไวไว เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่2ก็คือนางคำไหล เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับ3ก็คือ หงแก้วป่าครับพี่น้อง